ครับว่าวช่างเจ๋งอุบลผมเจอกันครับกับบ่าวเจ๋งครับ ใบไม้ครับพี่น้องครับขั้น160เซนติเมตรครับ เดี๋ยวมาฟังมึงนะครับ พลาสติกครับขนาดใบ12มิลสูตรหัวกระสุนครับผม ลมแห้งครับที่จังหวัดอุบล ครับ เอาประมาณนี้นะครับเนาะพี่น้องแกงยากครับ ลมมันแห้งครับพี่น้องทั้งจังหวัดอุบล เวลาแกงบ้านนี้ขั้นธนูมันไปปะทะกับลมมันสะบัดครับบ่ได้จังหวะ ครับ ครับสำหรับขั้น160นะครับโอ้มาเจอกันครับขั้นที่2ครับขั้น160หลังขั้นแรกทดสอบไปแล้วครับ นี่ก็เป็นขั้นที่2นะครับขนาด160เซนติเมตร ครับ มาฟังมึงครับทำนองเสียงกลางนักษานะครับ เป็นยังไงครับผม ฟังครับน้อง โอ้ลมแห้งครับพี่น้อง โอ้ลมแห้งครับพี่น้องแกงบ่ได้เลย ลมแห้งครับ ครับ เอาแค่นี้นะครับเนาะพ่อเป็นกระแสครับผม ครับลมแห้งครับแกงธนูบ่ค่อยได้ครับมันสะบัดขั้นครับ อุบลลมค่อนข้างดีครับผมครับ โอเคครับสำหรับใครมาคลิปนี้เนาะครับเนาะออกมาแล้ว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นสักหนึ่งกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนี้ให้บ่าวเจ๋งคนอุบลนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะถูกอกโดนใจ บ่เล็กก็น้อยครับ สวัสดีครับ